สวัสดีครับอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ ว่าเป็นเครือยานางว่าเป็นข้างว่าเป็นข้างบักบวบ ครับว่าเป็นเครือบักทั่ว นะครับว่าเป็นต้นบักพร้าวนี่ครับเป็นต้นยาดียาวิเศษเนาะครับอยู่ร่วมกัน ครับระหว่าง ครับ ต้นกระทกโลกหรือว่าเสาวรสเนาะภาษากลางเอื่นเสาวรสครับเสาวรสเป็นยามีราคาดีครับ เมื่อกอะไรครับนี่ครับเอาเอาเสาวรสครับหน่วยหลายครับหน่วยเต็มอยู่ครับอยู่นี่ครับหน่วยไทยอยู่ครับเอาเสาวรสนี่ครับหน่วยหอยโอนต้นเอ็นเตียนอยู่ครับ กิโลละแปดสิบบาทในห่างคนเป็นหนึ่งครับอยู่นี่ครับพี่น้องอยากมาไปกินนะครับอ่ะ ครับเพื่อว่าว่าเป็นการเสียเวลาหลายนะครับว่าเรื่องยาดีนะครับเวลาจำกัดคู่มือนี่ นะครับว่าโดนบ่ได้เพิ่นจีจัง <laughs> นี่ครับ ผมจะให้มึงกันละกันครับผมนี่ครับ เอฟ ซี มึงกันละกันครับผมยาเนาะนี่ครับยาครับ ยาแท้ๆเลยครับ นะครับยานี่นะครับเอายาเอาใบไหนก็ได้ครับ เอาใบใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวครับขออนุญาตกันละกันครับผม ครับอ่ายา นี่นะครับยาดีครับ ใบรางจืดหรือว่าใบย่างจืดเนาะ เขาไปเมืองใน Google ก็ได้ครับ ตั้งเสือผมเขาไปเมืองใน Google ว่ารางจืดหรือว่ายางจืดนี่นะครับสรรพคุณนะครับ รักษาอย่างแน่ป้องกันอย่างแน่นะครับมีประโยชน์อย่างแน่ เขาไปเมืองใน Google ซะก่อนนะครับ ผมเตือนแน่มาตั้งแต่ผมจำความได้ ตั้งแต่อายุประมาณสิบ ห้าสิบหกปีนะครับบ่จำสื่อเนาะกับสูงเงินเกือบจะหกสิบแล้วครับผมเสือแน่ผมกะเสืออีเลยครับนี่ หากเนี่ยนะครับหากอยู่ใต้พื้นเนาะครับ หากนี่เอาไปผลไปหยังไม่ต้องอ่อน กินของพิษสมัยก่อนครับที่งัดปาก เทโจดลงไปครับสองสามส่วนนะครับ หากแตกจ้วงออกเศร้าลูกยางได้ด้าผัวได้คือเก่า ครับนี่ครับเอา เอานะปัจจุบันนี่ครับ เรื่องกินเหล้าเมายาครับเรื่อง กินเหล้าเนาะครับยำตะกอนนะครับ กินตะกอนนี่ครับยำปวดปวดตะกอนจังไปกินเหล้านะครับ มันจังบ่เมาง่ายนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงกว่านั้นครับนี่นะครับ เมื่อวานนี่หลานผมนะครับ เป็นพื้นเต็มดากนะครับเต็มดากเต็มเอวนะครับก่อนจะนอนประมาณสามทุ่ม ที่พาไปหาหมอคุมือกับไปยากครับผมก็เลยมาคิดโอ้ยมีใบย่างจืดอยู่นี่นะครับ มายกมือใจเพิ่นนี่นะครับ ขออนุญาตเด้อผู้ค้านะครับผู้ยาเอายากลางคืนเนาะ ผมเก็บไปสี่ใบนะครับผมทีนะครับสี่ใบนะครับสี่ใบ นะครับ ผมนี่ถือว่าขีกยูคูหนีเนาะโรคภัยหนีไปผมวางนะครับผมที่ชอบแบบนี้นะครับ เอาไปแล้วครับไปยองยองยองนี่ครับนี่ครับยองแบบนี้ครับยองยองครับยองยองยองใส่ถ้วยน้อยๆ หรือว่าใส่ถุงพลาสติกก็ได้ครับยองยองยองพอประมาณนะครับพอให้น้ำเขียวมันออกนะครับเอาน้ำหยดจักน้อยหนึ่งนะครับหยดอย่าหยดหลายครับประมาณจัก ซ้อนหนึ่งครับซ้อนเนี่ยซ้อนน้ำตักเขากินนี่ครับซ้อนหนึ่ง ครับ ประมาณจักซ้อนหนึ่ง ประมาณจักซ้อนหนึ่ง ครับประมาณจักซ้อนหนึ่งเนาะ ครับประมาณจักซ้อนหนึ่ง แล้วเอาสำลีหรือว่า cotton bud ก็ได้เนาะครับหรือว่าเป็นผ้าขาวๆสาดสาดนะครับจุ่มเนี่ยครับจุ่มในนี่แหละครับ ก็ไปท่าท่าตามบริเวณที่เป็นพื้นนะครับ หมอเพิ่นอาจจะว่าเป็นลมพิษนะครับลมพิษนะครับลมพิษบางคนก็แพ้ง่ายเนาะไปยางหาใบไม้ใบหาง ไปนั่งในที่สกปรกโทษนะครับ ก็เป็นพื้นเต็มโตนะครับเพิ่นเอ่ยมาลมพิษ ผมหมอท่าให้หลานผมครับ บ่เกิน ผมว่าเป็นบ่พอหานาทีครับ ยุบอ้วยซวยนะครับ จากครับนี่ครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเห็นว่าจากหลังมือเป็นหน้ามือทันทีเลยนะครับหายไป เศร้าแล้วพะนะ นะครับเศร้าแล้วนะครับ อ่าเศร้าแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้ท่าเหมือนกับท่า โดยเฉพาะท่าที่มองนะครับมองที่ว่า เป็นพื้นนะครับเป็นพื้นเดี๋ยวผมจะเอารูปนะครับเอารูปที่ว่าเป็นพื้นนะครับ ลงหน้าปกให้มึงกันแล้วกันเด้อนะครับลงหน้าปกไว้ว่าแมนบ่นะครับยืนยันได้นะครับยืนยันได้ นะครับ แม่นไปหาหมอเนี่ยก็จะหมอก็จะโทษนะครับหมอก็จะฉีดยาได้แหละครับเพราะว่าเป็นเต็มดากนะครับเต็มดากนะครับเต็ม ข้างหลังนะครับถอดขาออกถอดเสื้อออกนะครับเป็นหลายนะครับ หาหน้าที่เศร้านะครับ ท่าข้างหลังนะครับท่าข้างหลังนะครับ พอมือต่อมาครับมือต่อมาน้อยหนึ่งครับต่อมาหนึ่งครับ ว่าขั้นอีกพนะขั้นใจอีกบ่สันครับขั้นทางหน้านะครับทางหน้านะครับทางขาหน้าน้อยหนึ่งนะครับ พอมือนั้นถ้าบ่หอดถ้าบ่ถึงเนาะครับเพราะว่าคนเมบลงครับเด็กเมบลงมันก็ท่าได้ข้างหลังเนาะครับอ่าให้ได้ข้างหลังนะครับ มีทางหน้าน้อยหนึ่งครับ เป็นพื้นขึ้นมาอีกครับไปที่นี่ครับ เป็นพื้นขึ้นมาหอดนะครับพัฒนาก็หอดโตไปครับไปที่นี่ครับหอดโตเพราะว่าโตข้างหน้าบ่ได้ท่าครับ ผมก็มาเอาคือเก่านี่แหละครับเฮ็ดคือเก่านะครับมาท่าครับท่าท่า บ่พอหานาทีครับยุบ ตัวนี้เศร้าแล้วนะครับ เศร้าแล้วนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ จะเพิ่มเสือผมนะครับจะเพิ่มเสือผมนะครับถ้าเป็นล่องมึงสะกอนครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้ล่องมึงสะกอน แต่สำหรับผมนี่ครับผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเฮ็ดมาแล้วบ่ได้ตัวพี่น้องมาพิสูจน์มึงก็ได้นะครับมาถามมึงก็ได้ แต่ว่าพญาโสดตัวบ่ครับ ผมบ่ตัวนะครับตัวเดียวก็บ่รวยนะครับรวยก็รวยบ่โดน นะครับสูตรความซื่อสัตย์สุจริตบ่ได้ครับผม นี่นะครับเอานี่ครับนี่นะครับ เอาแถมด้วยหนึ่งครับพี่น้องครับอยากกินนี่ครับกระทกโลกนะครับนี่หลายนะครับหลายแห้งนะครับเพราะว่าประมาณเกือบร้อยหน่วยครับเอา ครับพี่ฝากน้องก่อนแล้วกันครับผมครับยาดีมีประโยชน์ยารังบ้านเฮาเนาะครับว่าได้เป็นกระทกโลกว่าได้เป็น รางจืดยางจืดนะครับดีดีครับดีดีดีจริงดีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ที่ผมเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับว่าจะเป็นทาง ช่อง YouTube นะครับทางเพจทาง TikTok <laughs> ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีครับผม